สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแลงกับอาอ้อยนะคะอาอ้อยอยากแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ขี้เหล็กนี่คือเป็น เป็นหมากมันคือเป็นดอกดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องมึงเด้อสวดจูกู้ เมื่อนี่หกสิบบาทนะคะ เดี๋ยวห้องมาแกงกินน้ำกันค่ะพี่น้องแกงแซ่บๆเลยค่ะ ใส่หมูสามสันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหมอเดือดอาอ้อยจะเอาน้ำปลาร้าลงนะคะเดี๋ยวห้องมาเย็นน้ำกันจ้า นี่ เดี๋ยวผักน้ำยาหน้ามันจะวืบขึ้นพี่น้องเตรียมพร้อมน้ำปลาร้านัวเหมือนเดิมค่ะ ออกว่าจะใส่สอง มันนัวอีหลีพี่น้องที่นัวก็คือว่า ใส่ผงนัวนี่ก็ต้องใส่หลายค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ผงนัวค่ะมักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นอ้อยก็จะเอา เอาหมูพี่น้อง เอาหมูบดลงน้ำนะคะ เป็นหมูบดค่ะหมูสามสันหั่น เอาลงเลยค่ะ เราจะบดลงพร้อมผักมันสิเละเกินไป แล้วเราก็จะตามด้วยหมักแข็งนะคะอันที่มันสุกสาๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย พริกค่ะพริกพริกอ่อนค่ะพี่น้อง ของโปรดของอาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจากวางเนื้ออ้อยก็จะเอา หมากมันเหรอพี่น้อง ดอกมันอะดอกผักขี้เหล็กเขาเอิ่นดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะเอาเทลง เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเอาอ้อยไปเห็นนี่บางครั้งก็บ่แม่นว่าสิได้ ตลอดได้พี่น้องเพราะว่า ซัวมันสิเป็นดอกเป็นหมากเนาะพี่น้องเนาะผักขี้เหล็กนะคะ อ้อยเอาเทลงเลยนะคะ เนี่ยเพราะว่าหมูมันจะได้เป็น ชิ้นๆนะคะพี่น้องเทลงเลยค่ะ ผู้นั้นตักผู้นี้ตักหมด นี่พี่น้อง เล็กๆเราไม่ทำ ใหญ่ๆเราทำนะคะใบแก่มัน ใบแก่เขาตักออกนะคะอันนี้หมากดอกมันล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง ดอก ดอกผักขี้เหล็ก ล้วนๆเลยใส่หมู ใส่หมูสามสันนะคะพี่น้อง เพราะว่าจะใส่เวลาโดนอยู่ นี่ค่ะ นี่พี่น้องน่ากินวะ อันนี้เอาไว้จะใส่ข้าวเบียร์ได้ไหมคะจักวางนึงเอาไว้ก็จะเอาผักเอาข้าวเบียร์ลงเอาไว้ใส่เวลาในการแกงก่อนนะจ๊ะ แกงง่ายๆดอกผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องอู้หอมละ กินพริกก็ออก กินน้ำยานางก็ออกนะคะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมา ถ้าเฮ็ดขั้นต่อไปนำกันค่ะพี่น้อง ให้ใช้เวลาในการแกงก่อนค่ะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอ้อยก็จะเอาข้าวเบียร์ใส่เตรียมข้าวเบียร์ไว้ละ ข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย หอมสดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่เวลาในการ แกงจักบึดกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดขั้นต่อไปจ้า พี่น้องบัดนี้เอาอ้อยเดี๋ยวข้าวเบียร์ลงค่ะหอมเดือดแล้ว เอาอ้อยเดี๋ยวข้าวเบียร์ลงที่หลังหมูนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ ผมเขาก็จะข้น ให้มันข้าวใส่พร้อมกันมันติดติดหม้อค่ะพี่น้องเอาไว้จะใส่ที่หลังให้มันหนืดๆนะคะ น่ากินมากนะคะสีสันค่ะพี่น้อง เอาไว้ใส่เวลาในการ เคี่ยวได้สมควรแล้วก็เอาข้าวเบียร์ลงค่ะถ้าเราเทลงพร้อมกันนี่ ข้าวเบียร์ติดหม้อแล้วมันสิไหม้มันจะได้กินใหม่นะคะ ไม่งั้นเราก็ต้องได้คนตลอดมันสิเละค่ะ หม้อก็เดือดแล้วนะคะน่ากินมากคุณพี่น้อง สีสันนะคะเป็นหมู วันนี้อ้อยจะเอาน้ำใส่ เอาผักหอมใส่พี่น้อง ทิ้งผักหอมทิ้งหัวหอมลงแล้วก็ ปิดเลยค่ะ ปิดหม้อ มาทากินน้ำกันได้ค่ะพี่น้อง มันจะได้ยำถือหัวหอมนะคะ บ่อใบเพราะว่าสีเขียวเยอะแล้วค่ะพี่น้อง เอาปลามาลงหม้อเลยค่ะพี่น้อง อือหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอาอ้อยไปตักเสิร์ฟเดี๋ยวเฮามาถ่ายกินน้ำกันนะคะ น่ากินบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยแกงขี้เหล็กดอกผักขี้เหล็กนะพี่น้องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมึงยังควันอยู่เลยค่ะพี่น้อง ควันออกถ้วยถ้วยเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากิน ข้าวแลงกับอ้อยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ กินข้าวสวยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นคนสวยกินข้าวสวยนะคะ ว่าอาหารอีสานก็กินกับข้าวเจ้าได้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกอาอ้อยบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาค่ะ งานที่ง่ายที่สุดเฮามีข้าวอยู่ในบ้านเฮาก็หุงทันทีเลยค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กโอ้ยคือสิฮ้อนเด้อพี่น้อง สิสุดให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือสิลวกปากแท้ข้าวเจ้าก็ฮ้อน แกงขี้เหล็กก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขอเวลาตั้งหลักจักหน่อยนะเด้อจ้าเด้อ มันสิลวกปาก คนก่อน <laughs> มันฮ้อนมันฮ้อน แซ่บเด้อพี่น้องเวลาอ้อยไปเดินตลาดเลี้ยวเบิ่งว่าคุณยายคนไหนน้อสิเอาหมากเอาดอกเอาดอกเอาอ้อยเอิ้นแต่หมากเอาดอกโอ้ยยุง ยุงกัดค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ตีดอกเป่ามันเอา โอ้โหเป็นตะเพ็ดแท้โอ้ไม่ใช่เป็นตะเพ็ดเป็นตะฮ้อนมึงควรดูพี่น้อง น้ำลายไหล อืม หมกพริกเม็ดหนึ่งค่ะพี่น้องตัวเป็นพริกอ่อนค่ะพี่น้อง อือหือ กินผู้เดียวบ่ต้องใส่ช้อนกลาง มึงหอม ถ้ามันต้องอุ่นพอดีแบบบ่แม่นว่าร้อนหลายค่ะพี่น้องให้มันอุ่นๆพอดี ถ้าเย็นหลายมันก็บ่แซ่บ เพราะว่าข้าวเบียร์มันมันเหนียวนะมันสิค่ะพี่น้อง ใส่กับข้าวเจ้ากัน คลุกคัดใส่กับข้าวมันก็สิได้ พอเย็นๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง อืม ยำถึก ยำถึกอัน ดอกผักขี้เหล็ก มันเป็นหมากอันดอกก็คือดอกอันหมากคือหมากเบิ่ง หมากพริกนะคะ อืม พี่น้องแซ่บแซ่บ ยำถือบักพริกอ่อน อืม หมากมันนี่สิ สิมันกับพี่น้องเขาตักถึกหมากมันนะ ใส่หมู หมูสามชั้นนะคะมันเอาไว้ตัก มันจะเจอความมันของหมูนะพี่น้อง คำใหญ่ๆนะคะมึงดูควัน ที่โจไว้ตรงนี้คือว่าให้ควันมัน ระเหยไปอีกหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินคำนี้เลยค่ะ อืม ยำถึกบักแข้งพร้อม มันคือมาแสบเลยพี่น้อง ตอนแรกเอาไว้ว่าจะ เฮ็ดใส่กระดูกหมู มะหมูสามชั้นนี่สุดยอดเลยพี่น้อง work มากเวลาเฮายำถึกมันนี่หืม มันจะกลมกลืนกันเลยค่ะพี่น้อง อืม หอม บางคำกับฮ้อน บางคำกับบ่ฮ้อน แต่ว่า มันฮ้อนฮ้อนฮ้อนพอดีนี่แซ่บพี่น้อง อื ม ยำถึกหมากมัน สุดยอดเลยพี่น้อง มึงควันเนาะ กินกับข้าวเจ้ากับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ากินแต่กับข้าวเหนียว บักพริกอ่อนค่ะพี่น้อง เริ่มจะเย็นแล้ว เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ต้องได้ได้เป่าทุกคำพี่น้องพอเอาอ้อยเทออกจากหม้อมา ใหม่ๆสดๆเลยอยู่ตรงนี้ก็ หม้อแล้วครับพี่น้อง ใส่บักพริกอ่อนนี่โอ้โหสุดยอด สิบ่เป่าก็อย่ามันลวกปาก เพราะมันมีบักแข้ง มีบักพริกอ่อนถ้ายำแตกเบื้องนั้นสิลวกปากเอาทันทีเลย อืม มันมัน มันแซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ลูกโดด กับหอมนะครับ ถ้าเอาไว้ตรงเป่ากันนะพี่น้อง มันยังหอนอยู่ ดูนะมึงควันด้วย ถ้ากินเย็นๆว่ามันกับบ่แสบคือว่าเนาะ ตรงเล็กเป่าทุกคำเลยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้ะ อืม ข้าวจานหนึ่งหมดพอดี เนี่ยมันจะอร่อยตรงที่เราเอา เอาหมูสามชั้นเนี่ย ใส่หมูสามชั้นนะคะแล้วก็มี มีบักแข้งนะคะพี่น้องมีบักแข้ง มีหมูสามชั้นนั่นว่า อืม อืม สุดยอด ตะไคร้ คำใดคำใดก็แซ่บพี่น้อง หมูสามชั้นอีกแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้น อืม อืม นุ่ม หมดพอดีพี่น้องเอ้ย จะมากินแซ่บกินนัวเนาะเฮาเนาะ อืม พี่น้อง คำสุดท้าย พี่น้อง ยำถึงหมูสามชั้นนี่มันจะนุ่ม แล้วก็มันจะเกิดเรามันจะมีความมันของ หมากอัน หมากเองก็ผักขี้เหล็กนะพี่น้อง ตอนแรกเอาไว้ว่าสิใส่กะทิ ทุกคนบ่มากินกะทิค่ะมากินเล่าๆนะคะ คำสุดท้าย อืม พี่น้องบัดนี้เอาไว้เดี๋ยวเขาเบียร์ลงค่ะหม้อมันเดือดแล้ว เอาไว้เดี๋ยวเขาเบียร์ลงทีหลังหมูนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะข้น ให้มันถ้าเอาใส่ฟอมกันมันติดติดหม้อค่ะพี่น้องเอาไว้จะใส่ที่หลังให้มันหนืดๆนะคะ น่ากินมากนะคะสีสันค่ะพี่น้อง เอาไว้ใส่เวลาในการ เคี่ยวได้สมควรแล้วก็เอาข้าวเบียร์ลงค่ะถ้าเขาเทลงพร้อมกันนี่ ข้าวเบียร์ติดหม้อแล้วมันสิไหม้มันจะได้กินใหม่นะคะ ไม่งั้นเขาก็ต้องได้คนตลอดมันสิเละค่ะ หม้อกระเดือดแล้วนะคะน่ากินมากคุณพี่น้อง สีสันนะคะบนหมูหมู วันนี้อ้อยจะเอาน้ำใส่ เอาผักหอมใส่พี่น้อง ทิ้งผักหอมทิ้งหัวหอมลงแล้วก็ ปิดเลยค่ะ ปิดหม้อ มาทากินน้ำกันได้ค่ะพี่น้อง มันจะได้ยำถือหัวหอมนะคะ บ่เอาใบเพราะว่าสีเขียวเยอะแล้วค่ะพี่น้อง เอาปลามาลงหม้อเลยค่ะพี่น้อง อือหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอาอ้อยติดตักเสิร์ฟเดี๋ยวเฮามาถ่ายกินน้ำกันนะคะ น่ากินบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยแกงขี้เหล็กดอกผักขี้เหล็กนะพี่น้องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมึงยังควันอยู่เลยค่ะพี่น้อง ควันออกถ้วยถ้วยเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากิน ข้าวแลงกับอ้อยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ กินข้าวสวยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นคนสวยกินข้าวสวยนะคะ ว่าอาหารอีสานก็กินกับข้าวเจ้าได้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกอาอ้อยบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมากค่ะ งานที่ง่ายที่สุดเฮามีข้าวอยู่ในบ้านเฮาก็หุงทันทีเลยค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กโอ้ยคือสิฮ้อนเด้อพี่น้อง สิสุดให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือสิลวกปากแท้ข้าวเจ้าก็ฮ้อน แกงขี้เหล็กก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขอเวลาตั้งหลักจักหน่อยนะเด้อจ้าเด้อ มันสิลวกปาก คนก่อน <laughs> มันฮ้อนมันฮ้อน แซ่บเด้อพี่น้องเวลาอ้อยไปเดินตลาดเลี้ยวเบิ่งว่าคุณยายคนไหนน้อสิเอาหมากเอาดอกเอาดอกเอาอ้อยเอิ้นแต่หมากเอาดอกโอ้ยยุง ยุงกัดค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ตีดอกเป่ามันเอา โอ้โหเป็นตะเพ็ดแท้โอ้ไม่ใช่เป็นตะเพ็ดเป็นตะฮ้อนมึงควนดูพี่น้อง น้ำลายไหล อืม หมกพริกเม็ดหนึ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นพริกอ่อนค่ะพี่น้อง อือหือ กินผู้เดียวบ่ต้องใส่ช้อนกลาง มันหอม ถ้ามันต้องอุ่นพอดีแบบบ่แม่นว่าร้อนหลายค่ะพี่น้องให้มันอุ่นๆพอดี ถ้าเย็นหลายมันก็บ่แซ่บ เพราะว่าข้าวเบียร์มันมันเหนียวนะมันสิค่ะพี่น้อง ใส่กับข้าวเจ้ากัน คลุกคับใส่กับข้าวมันก็สิได้ พอเย็นๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง อืม ยำถึก ยำถึกอัน ดอกผักขี้เหล็ก มันเป็นหมากอันดอกก็คือดอกอันหมากคือหมากเบิ่ง หมากพริกนะคะ อืม พี่น้องแซ่บแซ่บ ยำถือบักพริกอ่อน อืม หมากมันนี่สิ สิมันกับพี่น้องเขาตักถือหมากมันนะ ใส่หมู หมูสามสันนะคะมึงเอาไว้ตัก มันจะเจอความมันของหมูนะพี่น้อง คำใหญ่ๆนะคะมึงดูควัน ที่โจไว้ตรงนี้คือว่าให้ควันมัน ระเหยไปอีกหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินคำนี้เลยค่ะ อืม ยำถือบักแข้งพร้อม มันคือมาแสบเลยพี่น้อง ตอนแรกเอาไว้ว่าจะ เฮ็ดใส่กระดูกหมู มะหมูสามชั้นนี่สุดยอดเลยพี่น้องเวิร์กมากเวลาเฮายำถือมันนี่หืม มันจะกลมกลืนกันเลยค่ะพี่น้อง อืม หอม บางคำกับฮ้อน บางคำกับบ่ฮ้อน แต่ว่า มันฮ้อนฮ้อนฮ้อนพอดีนี่แซ่บพี่น้อง อืม ยำถึกหมากมัน สุดยอดเลยพี่น้อง มึงควันเนาะ กินกับข้าวเจ้ากับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ากินแต่กับข้าวเหนียว หมึกพริกอ่อนค่ะพี่น้อง อืม เริ่มจะเย็นแล้ว เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ต้องได้ได้เป่าทุกคำพี่น้องพอเอาอ้อยเทออกจากหม้อมา ใหม่ๆสดๆเลยอยู่ตรงนี้ก็ หม้อแล้วค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกอ่อนนี่โอ้โหสุดยอด สิบ่เป่าก็อย่ามันลวกปาก เพราะมันมีบักแข้ง มีบักพริกอ่อนถ้ายำแตกเบื้องนั้นสิลวกปากเขาทันทีเลย อืม มันมัน มันแซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ลูกโดด กับหอมนะคะ แต่เอาไว้ตรงเป่ากันนะพี่น้อง มันยังหอนอยู่ ดูนะมึงควันด้วย ถ้ากินเย็นๆเนาะมันกับบ่แซ่บคือว่าเนาะ ต้องได้เป่าทุกคำเลยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้ะ อืม ข้าวจานหนึ่งหมดพอดี เนี่ยมันจะอร่อยตรงที่เราเอา เอา หมูสามชั้นเนี่ย ใส่หมูสามชั้นนะคะแล้วก็มี มีบักแข้งนะคะพี่น้องมีบักแข้ง มีหมูสามชั้นนั่นว่า อืม อืม สุดยอด ตะไคร้ คำใดคำใดก็แซ่บพี่น้อง หมูสามชั้นอีกแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้น อืม อืม นุ่ม หมดพอดีพี่น้องเอ้ย จะมากินแซ่บกินนัวเนาะเฮาเนาะ อืม พี่น้อง คำสุดท้าย พี่น้อง ยำถึงหมูสามชั้นนี่มันจะนุ่ม แล้วก็มันจะเกิดแล้วมันจะมีความมันของ หมากอัน หมากเองก็ผักขี้เหล็กนะพี่น้อง ตอนแรกเอาไว้ว่าสิใส่กะทิ ทุกคนบ่มากินกะทิค่ะมากินเหล้าๆนะคะ คำสุดท้าย อืม